หมอนดาวโคราช หมอนที่มีรูปทรงแปลกตาเป็นรูปดาว น่าจะไม่คุ้นสายตาของหลาย ๆ ท่าน หมอนนี้เป็นฝีมือการตัดเย็บและออกแบบโดยป้าเล็ก จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแมคอินไตย์ จังหวัดนครราชสีมา เธอเริ่มจากการเป็นช่างตัดเย็บเบาะและผ้าม่านสำหรับรถทัวร์ และได้เกิดไอเดียเมื่อเห็นเศษผ้ามากมายที่ถูกทิ้งเหลือจากกระบวนการทำงาน จึงเริ่มเอามาทำพรมเช็ดเท้าแบบง่าย ๆ และจำหน่ายตามปริมาณออเดอร์ ต่อมาจึงริเริ่มก่อตั้งกลุ่ม และออกแบบแปรรูปโดยนำผ้าทอมาทำเป็นหมอนรูปทรงดาว
ไอ้เศษผ้าเนี่ยมันเสียดายเขาทิ้งอ่ะ ก็เลยเอามาเย็บหมอนดาวเนี่ยนะมันดูตัวอย่างแต่ว่ามันดูเผินๆมันจะเย็บไม่ได้ทำยังไงก็เย็บไม่ได้ เป็นเดือน2 เดือน ป้าไหนลองอีกครั้งหนึ่งป้าก็ไหว้จากเนี่ย ไหว้ย่า <laughs> ถ้าป้าจะทำตรงนี้ให้มันก้าวหน้าก็ขอให้มันเย็บหมอนดาวได้ ตั้งแต่บัดนั้นเลยป้าก็เย็บได้ พอเย็บป้าก็ลองอีกอันนึง ลองไปลองมามันเย็บได้ พอเย็บก็ได้ขาย
การตัดเย็บหมอนดาวจะเกิดจากผ้าเป็นชิ้นๆจำนวน 15 ชิ้นมาเย็บต่อกัน ให้กลายออกมาเป็นรูปดาว ดังนั้นจะต้องใช้ความชำนาญในการประกอบขึ้นรูปของผู้ตัดเย็บ เพื่อให้หมอนออกมาเป็นทรงที่สมบูรณ์
โคราชไม่มีใครเย็บค่ะคือมันเย็บยาก คือมันมีจุดเด่นตรงนี้ ส่วนมากจะเป็นงานเกษียณนะ เขาจะเอาไปให้ผู้ใหญ่อะงานเกษียณหมอนดาวอะ แล้วก็เป็นของชำร่วยแต่งงานก็ได้ของฝาก ของขวัญอะไรได้หมดของปีใหม่ช่วงปีใหม่นี้จะขายดีเป็นของฝากได้ สวยงาม แล้วมันใช้ประโยชน์ได้ตรงคอเราอะ เวลาเรานอนอะมันจะเข้าต้นคอได้พอดี
หมอนดาวมีรูปทรงที่กระชับกับรูปทรงสรีระของผู้ใช้ ทำให้หนุนสบายและแปลกตา ยังมีหมอนรูปทรงกระดูกแบบแนวนอนที่ตอนนี้ถูกนำไปใช้ขายตามช็อปในห้างสรรพสินค้า และมีลูกค้ามักซื้อเป็นของฝากให้กับผู้สูงอายุและงานมงคลต่างๆ